เตือนภัย เบอร์แปลกโทรมา อย่าหลงเชื่อ ฮู้บ่ว่ามิจฉาชีพใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ปลอมเสียง ตั๋วโอนเงินประชาชนละเด้อ รูปแบบการหลอกลวงก็คือ หนึ่ง มิจฉาชีพใช้ เอ ไอ ปลอมเสียง เลียนแบบเสียงคนใกล้โต บ่ว่าสิเป็นลูกหลาน ญาติ หรือว่าเจ้านาย สอง โทรจากเบอร์แปลก พร้อมสร้างสถานการณ์ฉุกเฉิน บ่ว่าสิเป็น บอกว่าประสบอุบัติเหตุ ติดคดี หรือมีปัญหาต้องใช้เงินด่วน สาม เร่งให้โอนเงินทันที อ้างว่าบ่มีเวลาอธิบายหลาย เชื่อใจกันแน่ หมู่กัน เรื่องส่ำนี้ซอยกันบ่ได้บ่ ป้องกันได้โดยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง อย่าฟ้าวโอนเงิน หยุดคิดก่อน เช็กข้อมูลให้แน่ใจ สอง โทรกลับหาคนที่ถูกอ้างชื่อโดยเบอร์โทรที่เคยใช้ติดต่อกัน สาม สังเกตความผิดปกติ บ่ว่าสิเป็นใช้คำแปลกๆ น้ำเสียงฟังแล้วบ่ปกติ หรือว่าฟ้าวเกินเหตุ สี่ ตรวจสอบชื่อบัญชีปลายทางว่าตรงกับชื่อนามสกุลกับคนที่เฮารู้จักหรือบ่ แจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หากมีข้อสงสัย สอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เด้อ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สอง กรมประชาสัมพันธ์